เจ้าชายวิลเลียมทรงมีพระทัยที่จะปลดแอนนาเบล เอลเลียตพระขนิษฐาของสมเด็จพระราชินีคามิลล่าออกจากบัญชีเงินเดือนของราชวงศ์ แอนนาเบล เอลเลียตเป็นนักออกแบบตกแต่งภายในและได้รับเงินจากราชวงศ์มาหลายปีแล้ว เป็นครั้งแรกในรอบเกือบ2 ทศวรรษที่แอนนาเบล เอลเลียตไม่ได้รับเงินสำหรับบริการของเธอตั้งแต่ปี 2023 ถึง 2024 อันที่จริงเจ้าชายแห่งเวลส์ทรงมีพระทัยที่จะเลิกจ้างพระขนิษฐาของสมเด็จพระราชินีคามิลล่าอีกต่อไป ซึ่งไม่ควรจะมองข่าวนี้ในแง่ดี นักออกแบบตกแต่งภายในได้รับเงินจากราชวงศ์หลายแสนปอนด์มาหลายปีแล้ว เจ้าชายวิลเลียม การตัดสินใจครั้งนี้จะไม่ทำให้สมเด็จพระราชินีคามิลล่าพอใจ รายงานล่าสุดของดัชชี่แห่งคอร์นวอลเผยให้เห็นว่าแอนนาเบล เอลเลียตพระขนิษฐาของสมเด็จพระราชินีคามิลล่าไม่ได้รับเงินสำหรับบริการของเธอในปี 2023 ถึง 2024 เป็นครั้งแรกในรอบเกือบ 20 ปี ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เธอได้รับการว่าจ้างจากเจ้าชายแห่งเวลในขณะนั้น ซึ่งขณะนี้เป็นพระเจ้าชาลที่ 3 ในตำแหน่งหัวหน้าผู้ออกแบบที่ดินของเขา ลูกชายของเอลิซาเบธที่ 2 จ้างแอนนาเบล เอลเลียตหลังจากแต่งงานกับคามิลล่าในปี 2548 ตั้งแต่เข้าร่วมทีมคอร์นวอลนักออกแบบตกแต่งภายในได้นำงานเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ รวมถึงกระท่อมพักร้อนในดัชชี่แห่งคอร์นวอล น้องสาวของคามิลล่าได้ตกแต่งและปรับปรุงอสังหาริมทรัพย์ในสมัยนั้นในคอร์นวอล เวลและหมู่เกาะซิลลี่ สามีของเคทมิดเดิลตันตัดสินใจหยุดใช้บริการของแอนนาเบล เอลเลียตตั้งแต่ปี 2566 ซึ่งเป็นปีที่เขารับตำแหน่งหัวหน้าดัชชี่แห่งคอร์นวอล น้องสาวของคามิลล่าได้รับเงินสำหรับบริการของเธอเท่าไหร่ แหล่งข่าวแจ้งกับเดอะเทเลกราฟว่าการตัดสินใจของเจ้าชายวิลเลียมไม่เกี่ยวข้องกับงานของแอนนาเบล เอลเลียต บัญชีประจำปีของดัชชี่แห่งคอร์นวอลระบุรายละเอียดว่าน้องสาวของคามิลล่าได้รับค่าจ้างตามหลักธุรกิจปกติและตามหลักความเท่าเทียมกัน แอนนาเบล เอลเลียตได้รับเงินระหว่าง 19,625 ถึง 82,272 ปอนด์เพื่อดูแลทรัพย์สินให้เช่า ตลอดจนสำนักงานและสถานรับเลี้ยงเด็กของดัชชี่ จากนั้นในแต่ละปีน้องสาวของคามิลล่าจะได้รับเงินชดเชยเพิ่มเติมตั้งแต่ 7,160 ถึง 90,285 ปอนด์สำหรับการซื้อเฟอร์นิเจอร์และสินค้าปลีก ชายวัย 75 ปีผู้นี้ยังได้รับการว่าจ้างให้ดูแลการปรับปรุงผับ 20 ห้องนอนที่ศูนย์กลางการพัฒนาคิงพาวเบอรี่ในดอร์เซต เธอยังช่วยปรับปรุงกระท่อมสองหลังและเกสต์เฮาส์ที่ดัมฟรีสเฮาส์ในแอร์ไชร์บัญชีล่าสุดของดัชชี่แห่งคอร์นวอลล์ระบุรายละเอียดปีเต็มแรกของเจ้าชายวิลเลียมในตำแหน่งดยุคแห่งคอร์นวอลล์ค่าจ้างของแอนนาเบล เอลเลียตถูกพบว่าหายไป